ถ้าวันโกยนะครับคือ ตรงเนี้ยมีการ ขโมยลัก ปาล์มนะครับคน คือผลทางการเกษตรนะครับไล่ไล่ไล่เจ้าเนี่ยซึ่ง เดี๋ยวความเป็นห่วงของสถานีตำรวจเนี่ยก็เลยเข้ามาแวะเวียนลานปาล์มในพื้นที่เนี่ยอ่าคือก็แนะนำที่ว่าเนี่ยเวลาเมื่อว่าใครมาใกล้ปาล์มใครได้เนี่ยถ้าว่าไม่อยากจะครอบครัวเนี่ย ถ้าว่าช่วยช่วยเตะบัตรประชาชนด้วย การได้ทำเมื่อ รวมค่ายรถพ่วงอะไรเนี่ยนะครับเพื่อ เพื่อป้องกันในเมื่อถ้าว่าเขาไปลักเร็วถ้าไม่มีเด็กค่ายมันก็ ถ้าไม่มี มันก็ได้ต้องยึดใช่ไหมอันนี้คือรู้ว่ามันอาจจะเป็นไปแต่ว่าอย่างน้อยเราเราก็ได้มามาป้องกันตรงนี้บ้างนะครับอันนี้ก็คือเราก็ความร่วมมือนะครับครับครับ ทำนั้น
ครับครับครับ
ทำนั้น ได้นะเพราะว่าเล่ได้ได้ได้เล่เล่กันนี่ตามทวนผมมาไปนะ
ได้ได้ได้ อ่า อ่า
ไป ไปบอกยาวทวนเนี่ยว่าถ้าว่าทางได้เรียนไอ้ ไอ้ติดกลอง
อ่าต้องติดกล้องอ่ะต้องติดกล้องอืมใช่
ติดกลองเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมันมันการท่านนะมันมีกลองที่ว่าโซล่าเตียวที่แบบโต
อืมกล้องโซลาร์เซลล์อะไรก็เบบ
ครับ
อ่าสามารถอ่าลิงก์กับตัวซับไว้ได้มันเล่ได้ตลอดเวลาเลยพูดถึงนะ
อ่านั่นนะครับ ครับเมื่อที่เราคุยคุยกันแล้วบอกเลยว่าคือ
โซลาร์เซลล์อ่าใช่
คือเมื่อเบี้ยเราอยู่ข้างในใช่ไหมเบี้ยเราจำนวนมากเนี่ย
อ่าใช่ เบียร์
อ่าซึ่ง
ส่วนเยอะๆเลย
ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ไม่รักษาดูแลเนี่ยแต่พวกเรากันเหมือนผมครับกำลังกับมีแต่แต่ครับวัดท่าเวียนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่า เข้าใจเข้าใจเพราะนั้นบางทีอืม
คือ อย่างน้อยๆวันละสองส่วนนะครับถ้าว่าเย็ดมานี้
ตำรวจก็ภารกิจเยอะเลยก็กำลังพลก็น้อยถึงส่วนในพื้นที่เนาะ
ครับ ครับ
ตามตำบลเนี่ย ส่วนต่างปีกูคอยก็เยอะโลอยู่ก็เยอะของเครียดแล้ว
เพื่อปั๊มมาก่อนก็ยาก
ซึ่งมันเละไม่หมดเลยครับนั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเจ้าของสวนต้อง
ครับ
ต้องเป็นผู้รวมรับผิดชอบดูแลด้วยที่หมอไม่เจ้าหน้าที่พี่ใช่ไหมเล่ของเองนี่มันมันมันเจ้าของสวนก็ต้องมีมาตรการ
ครับ นั่นทำเรือควักตังไฟปกครองก็
ได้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 ผมก็ดูแลในพื้นที่
จะก็เป็นดีกัน เรามีอะไรกันประสานกันได้นะครับ
ได้ ได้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 
ขอบขอบขอบคุณครับ
โอเคโอเคครับผมครับผมครับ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 
ครับ ครับทางด้านครับผม